สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับ Honda Jazz Hybrid Club นะครับ วันนี้ผมแอดมินจะมาสาธิตในส่วนของนะครับการเช็ค ID ของสมาชิกนะครับ ในส่วนของการเช็ค ID ของสมาชิกอ่ะนะครับ เพราะว่าสมาชิกหลาย ๆ ท่านยังสงสัยอยู่ว่า ID ของสมาชิกเองนะครับ ดูจากตรงไหนนะครับ อันดับแรกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผมเข้าไปในส่วนของกระทู้ที่เราไปโพสต์ไว้นะครับนะฮะเช่น ผมนะครับแอดมิน ID ผมก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ นะครับดูที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับ ส่วนคุณ RPM Auto ID เขาคือตัวนี้ครับ นะครับ ส่วนนะฮะสมาชิกท่านอื่นนะครับ ตรงนี้คือ ID ถ้าเรา โพสต์ข้อมูลตรงไหน ID เราก็จะโชว์ตรงนั้นซึ่งนะครับ พอดีผมเห็นเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านถามไว้นะครับ นะครับ ดู ID นะครับ เลข ID ดูยังไงนะครับ นี่ครับ ID ของท่าน ก็ตัว HB นะครับ H ฮ่องกง B boy นะครับ ก็คือมาจากไฮบริดนะครับ อันดับที่ 40 ของสมาชิกนะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ ID ทุกคนจะไม่เหมือนกันจะไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยครับ ID ของท่านนี้ก็คือตัว 40 นะครับ วันนี้ก็ขอจบการสาธิตในส่วนของการตรวจเช็ค ID ของสมาชิกในแต่ละท่าน ขอบคุณมากครับ